แก้ปัญหาผิวแห้ง กร้าน แพ้ครีมแพ้สบู่สารพัดแพ้เลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ คนที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะ หน้าเนี่ยบางคนก็ใช้สารเคมีอะไรไม่ได้ แล้วก็ถ้ามีอายุมากขึ้นเนี่ย อย่างคุณยายที่บ้านเนี่ย จะทาครีมบำรุงยังไม่ได้เลย ขนาดว่าครีมอ่อนๆที่สุดนะ ทาลงไปเนี่ยผิวแกก็ไม่รับแล้วก็แห้ง แล้วที่สำคัญคันด้วย คันและพอเกามันก็เป็นแผล วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาโดยใช้ สูตรเพิ่มอาหารให้ผิว แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น ไม่มีสารเคมีเลยล่ะนะ ก็คือใช้ว่านหางจระเข้นะคะ วันนี้เป็นว่านหางจระเข้สดแนะนำเลยที่บ้านใครมีนะ ให้ไปตัดไปแบบพี่เมื่อกี้เลย และที่สำคัญล้างไอ้เมือกสีเหลืองเยิ้มๆให้เกลี้ยง แล้วก็มาปอกขูดนะ เอาไปปั่นนะคะ จนมันกลายเป็นเนื้อเจลแบบนี้ ผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ถ้าผิวแห้งกร้านมากก็สองนะ อันนี้สำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาฝ้ากระรอยคล้ำหรือจุดด่างดำ ใช้ครีมตัวนี้นะ เก็บใส่ขวด ทาได้ทั้งในตอนเช้าและเย็น อันนี้เหมือนเป็นมอยเจอร์บำรุงเลยล่ะ ก็ใช้ทาไปให้ทั่วหน้า เว้นตาแล้วก็ปากที่สำคัญอ่ะ ไม่ให้เข้าตาแค่นั้นแหละ ทาไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะ ตามด้วยครีมบำรุงอย่างหนา เออ คือสำหรับพวกมีปัญหาริ้วรอย หรือว่าอะไรที่มากกว่านั้น ส่วนคุณยายคุณย่าทั้งหลายที่เนี่ยเริ่มผิวแห้งเหี่ยวแบบนี้แล้ว คือบอกจริงนะ ทาอะไรก็เอาไม่อยู่นะ เพราะว่าใช้ครีมมาหลายอย่าง แล้วที่สำคัญพอทาปุ๊บ เดี๋ยวสักพักแกจะแพ้ขยเยอ แต่นี่พี่ใช้เป็นสูตรว่านหางจระเข้บวกน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ทาให้แกนะ มันทาบ่อยๆ ผิวน่ะจะดีขึ้น คือมันไม่ใช่ว่าเต่งตึงขึ้น แต่ว่ามันจะเป็นการบำรุงแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยแหละ ที่สำคัญนะ อีกวันมาแกไม่มีไม่แพ้ไม่คันไม่อะไรทั้งสิ้นเลย ดีสุดก็คือแกไม่คันไม่ขยือ เพราะว่าอย่างที่บอกอะครีมอะไรก็เอาไม่อยู่ แนะนำเลยนะน้องๆที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะ ใช้ว่านหางจระเข้อย่างเงี้ย ที่เราผสมน้ำมันมะพร้าวเพราะให้มันซึมลึกในผิวมากขึ้น ถ้าชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family เออ มีปัญหาอะไรก็ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ยินดีนะ สวัสดีค่ะ